สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ล่าสุดกล่าวไว้แบบนี้ สงกรานต์ เคลื่อนไหวโพสต์แบบนี้ หลังแมทลั่นข้อความปริศนา กลายเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง เมื่อนักแสดงสาวแมทภีรนีย์โพสต์ข้อความปริศนาผ่านสตอรี่อินสตาแกรมที่มีใจความว่า บ้านเป็นที่ปลอดภัย เป็นที่พักใจ เป็นพื้นที่ส่วนตัวของคนในครอบครัวเราเท่านั้น อย่านำอะไรที่ไม่ดีเข้าบ้าน อย่าชักศึกเข้าบ้าน อย่าได้ทำเด็ดขาด แต่ว่าเรื่องที่ชาวเน็ตสงสัยต้องรอสาวแมทออกมาชี้แจงอีกครั้งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ